สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคัสเอลหรือโอ games memories นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งนะครับผม ก็ผมจะมีข่าวมาบอกครับผมว่าผมอาจจะหายไปประมาณ สิบ วัน <laughs> น่าจะประมาณ สิบ วันครับผม แต่ก็นั่นแหละจะพยายามกลับมาเล่นเนาะ เออ ถ้าเกิดมีเวลานะครับผม ก็คือผมจะ คือพ่อผมมาใช่ไหม แล้วนั่นแหละ จะพาพ่อผมไปหาญาติที่ซานฟรานครับผม เออ รู้เปล่า <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบบังเอิญมากๆอ่ะ เพราะว่าไอ้นี่ เมืองที่ญาติของผม ญาติของพ่อผม ก็ญาติผมนั่นแหละ อยู่ก็คือชื่อ Redwood City ครับผม <laughs> ถ้าเกิดใครดูอันดอนของผมก็จะรู้ว่า เอ้ย เมืองที่สองที่เราต้องไปชื่อ Redwood ใช่ไหม โอ้โห มัน อะไรมันจะนะ บังเอิญกันขนาดนี้ อืม ก็นั่นแหละนะ เออ ก็นั่นแหละครับผม ก็เตือนไว้ว่า เออ ผมอาจจะหายไปเป็นประมาณ สิบ วันเนาะ แต่ YouTube ไม่เป็นไรนะครับผม YouTube นี่คือมีคลิปของผมอัพแน่นอนนะ ตลอด สิบ วันนี้ เออ แต่อาจจะน้อยหน่อย อาจจะมีแค่ Another Eden อย่างเงี้ยนะ ส่วนอันดอนนี่ ทำไมดูเหมือนมีคนดูน้อยมากเลย ผมเลยแบบว่า เออ ก็นั่นแหละนะ ไว้ไว้ค่อยละกัน เพราะว่าผมเพิ่งมารู้อีกทีนึงว่า อ้าว อันดอนยังไม่เข้าเป็นประเทศไทย แปลว <laughs> โอเคนะครับผม ก็นั่นแหละ ก็นั่นก็อัปเดตครับผม ประมาณนั้น มา กลับมาตรงนี้กันครับผม ไม่นะ ไอ้ยาคุโมะ เราช้าไปเหรอเนี่ย มันเดินมาเฉยเลย อ่า เป็นไง อืม มาดูผลงานของฉันเหรอ ทำไมล่ะฮือ เออ ทำไมถึงทำอย่างนี้ เออ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือเราแน่ใจว่านาย นายไม่ใช่คนอย่างนี้แน่นอนอ่ะ ทำไมล่ะ Uh, no, you are right. I have I never imagined I would do something like this either. ครับผม นายพูดถูก ฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะทำเรื่องอย่างนี้ลงไปได้นะ อ่าฮะ But people change. The normal beside uh, this normal beside I was never a good person. อ่ะ ก็คือคนเปลี่ยนกันได้อะเนาะ อีกอย่างหนึ่งฉันเองก็ไม่ใช่คนดีด้วย อืม เออ แล้วอะไร อะไรเปลี่ยนไปเหรอ เออ มันเกิดอะไรขึ้น อือฮึ อ่าฮะ นี่ก็คือเราบอก ก็บอกนะว่า เออ <laughs> ตกงาน ไม่ใช่ ประมาณนั้น ก็คือ เออ ศูนย์ที่เมือง เมืองทะเลทราย เมืองแห่งฝุ่นจะถูกขายเนาะ อือฮึ อ่า แล้วฉันถูกส่ง แล้วฉันก็น่าจะถูกส่งไปบนพื้นโลก อ่าฮะ โอ้ครับผมคือทำไมถึงใจร้ายกับนายอย่างนี้ล่ะเนี่ย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่นายถึที่นายจะทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อ่าฮะ อ๋ออันนี้มันบอกว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการมาตั้งแต่ต้นก็ได้นะเออ แค่ต้องการกระตุ้นเท่าหน่อยว่าเออเขาต้องการอะไรแค่นั้นเองประมาณนั้น อืม อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ กำลังจะบอกว่า มันกำลังจะบอกว่าเขาเป็นคนอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าถูก ถูกควบคุมเอาไว้ไม่ให้หลุดความบ้าออกมาประมาณนั้นอ่ะ เออ อืมนี่ไง เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเขาถูกขังอยู่เหมือนกับว่าถูกขังอยู่ในกล่องอ่ะ อือฮึ อ่าแล้วนี่ก็โคมัสก็บอกว่าเอ้ยอย่าอย่าเศร้าไปหน่อยเลยนะ จงมีความสุขเถอะ นายได้ทำในสิ่งที่นายต้องการไปแล้วเนี่ยฮะ อืม เออก็แค่ออกไปแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็พอแล้วอืม ก็ประมาณนั้นครับผม อ่าฮะ อ่า เรียบร้อยเขาบอกเขาจะ เขาก็จะทำลายกรงที่ขังเขาไว้แล้ว ออกสยายปลีก <laughs> แล้วผมบินไปประมาณนั้นครับผมเอ้ยยาคุโมะอย่าพึ่งไปดิ เรียบร้อยไม่ทันแล้วครับ อ่าเฮือ อือหือ ครับผม ไทม์ลูปกลับมาเรียบร้อยอือหือ ฮะ ครับผมเขาได้บอกไปแล้วเนาะว่าไอ้นี่ การที่ games ขายที่นี่เป็นจุด เป็นจุดทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้นมาเนาะเออ เออแต่ฉันไม่คิดว่านั่นมันเป็นแค่เรื่องเดียวหรอกนะ อืม อ่ะฮะ แต่ยังไงก็เถอะเรารู้แล้วแหละว่าเป้าหมายของเราคือยาคุโมะครับผมเพราะฉะนั้นไปตามหาเขาอีกทีนึงเถอะ อ้าว นายสองคน เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงนี่ แอน แล้วนายสองคนมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ยาคุโมะ เดี๋ยวก่อนนะ นายก็ผ่าน time loop มาเหมือนกันเหรอ อืม แต่ทำไมล่ะ ก็คือ loop แรก ตอนแรกไอ้ยาคุโมะมันไม่ มันไม่กลับมาด้วยนี่หว่า ก็คือยาคุโมะที่เรารู้จักมัน มันกลับไปเป็นคนเดิมเนาะ เออ อือฮึ แถมไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับเราด้วย แต่นี่มันเวลาใหม่แล้วนี่ ไอ้คูมัส คูโมส เออ อย่าบอกนะว่าเป็นผลงานของนาย คูโมสบอกว่าอะไร ฉัน ฉันอะไร อ่าฮะ careful now keep looking at me like that I'm gonna swap all all over you ครับผมก็คือ ถ้าเกิดมามองฉันอย่างนั้น เดี๋ยวประมาณว่าหาเรื่องไงหา เออ อยากโดนเหรอ อยากโดนเหรอ ประมาณนั้นแหละ อืม อืม I see I it was Phantom who brought Kumos to life. Phantom exists outside the time loop, seeing everything that happens. Maybe Yakumo and Kumas are the same. อ่าครับผมก็คือคุมคูโมสได้เลือดเอ้ยได้ได้ชีวิตได้เลือดเนื้อมาจากไอไอแฟนทอมใช่ไหมและไอแฟนทอมเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ใน time loop ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงได้อธิบายได้ครับผม เพราะว่า เพราะว่าเอ่อคูโมสและยาคุโมะมีพลังของแฟนทอมอยู่ เลยทำให้ทั้งสองคนหลุดออกมาจากช่วงเวลาได้ มึง ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อืมเพราะเพราะไอไอห้า chapter ที่ผ่านมามันก็คนพวกนี้มันก็ได้พลังของไอ้นี่มาเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ ของแฟนทอมอ่ะ เออ ถ้าเกิดนายรู้อะไรทำไมไม่บอกมาล่ะฮืออือฮึอืม ได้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 เดี๋ยวฉันบอกนายเองตามมาสิ อือฮึสรุปก็คือนายมาจากไอ้นี่เหรอเนี่ย มาจากอีกโลกนึงอ่าฮะ แล้วก็นายก็ได้เห็นการเวลาไหลย้อนกลับ อืม หลายๆครั้งอ่าฮะอ่าฮะ ครับผมนี่ก็บอกว่าเนี่ยอะไรไอ้ถ้าเกิดประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปจะเกิดจะทำให้เกิด time loop ขึ้นเนาะ อืม ไม่อยากเชื่อเลยไม่น่าเชื่อจริงๆ อือฮึ หลังจากที่ใช้พลังของฉันไปแล้วมันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่อยากเชื่อเลย แต่ฉันเข้าใจนะเนี่ยอืม it makes sense logically but it it feels right so that ghostly the same อ่ะฮะก็คือ ประมาณว่าเข้าใจได้อะอีท่าไหนก็ไม่รู้มันเหมือนว่าเข้าใจได้อะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าแฟนทอมก็เหมือนกันใช่ไหม ฮะ Yeah it is all been restored I broke I broke my cage but now I'm back inside ครับผม ฉันทำลายไอ้ตึกนั้นทิ้งไป อืมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับถูกสร้างกลับขึ้นมาใหม่ ฉันทำลายกรงที่ขังฉันออกไปแต่ตอนนี้ฉันกลับมาอยู่ในกรงอีกครั้ง มึนไหม <laughs> สรุปก็คือจะไม่มีวันข้างหน้าสินะ ไม่มีอนาคต ถูกต้องครับผม สรุปคือนายไม่สามารถทำเรื่องอย่างนี้ได้อีกต่อไปแล้ว จริงดิ โอ้โห ยาโคโมะบอกว่าไม่เลย ฉันรู้สึกได้ ได้เลยว่าฉันจะต้องสนุกกับเรื่องนี้แน่นอนเฮ้อ เออทำไรอะ เออนายทำอย่างนั้นไม่ได้นะนายจะทำร้ายผู้คนนะเว้ยเออแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะไม่มาอีกต่อไป อืม อ่ะฮะ ครับผมประมาณว่าแหม ไอ้พระเอกพระเอกนางเอกจะพยายามมาหยุดฉันอีกแล้วสินะ มาช่วยโลกใบนี้ประมาณนั้น พวกเราเองก็พยายามที่จะช่วยนายเหมือนกันนะเว้ย <laughs> ขอโทษนะ เออแต่ว่าฉันไม่อยากที่จะเล่นฮีโร่เล่นเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างกับพวกนายหรอกนะ <laughs> การช่วยโลกนี้มันไม่ใช่สำหรับฉันเว้ย ขอโทษด้วยนะอืมฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเว้ยไม่สนใจ กับใครทั้งนั้นสนใจแต่เรื่องของตัวเองประมาณนั้น อ้าวอ้าว อ่ะฮะ some work the from the boss I thought I erased ครับผมเพิ่งได้ เอ่อไลน์มาจากหัวหน้าครับผมไลน์จากหัวหน้าที่ฉันนึกว่าฉันลบมันไปแล้วแล้วเนี่ยเออ อือฮึ Uh, even the way he writes in ฮะ in trading ฮะ I suppose I I do need to work ครับผมก็คือประมาณว่านั่นแหละ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมนะ แล้วยาคุโมะก็บอกว่าคงต้องกลับไปทำงานแล้วครับผม After all, if I don't get to third place, he's going going to sell my whole division. ก็คือถ้าเกิดฉันไม่กลับไปทำงานแล้วได้อย่างน้อยก็ที่สาม เขาจะขาย เอ่อไอเนี่ย ศูนย์ของฉันทิ้งไป อืม Alright, I will give it a, a go. You to do whatever you want. ก็ก็ ยาคุโมะก็อยากจะลองดูครับผมว่า ตัวเองจะได้ที่สามหรือเปล่านะ เออ แล้วเราแล้วเขาบอกเราอยากทำอะไรก็ทำเลย อืม อืม ไม่ดีเลยอ่าฮะ เราจะหยุดเขายังไงเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือสรุปคือเราจะช่วยให้เขาได้ที่สามครับผม อ่า แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าฮะ เออ อ่าฮะ ก็ต้องเราต้องช่วยโปรโมทไอ้มาสคอตนี้ให้ดีขึ้นครับผม อ่า ดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไหม มันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม อืม ฮะ ขอให้คนอื่นทำงานของเราให้เหรอ อืมฮึ ก็เราก็จะตามยาคุโมะไปก่อนเนาะแล้วก็หาว่าเออใครสามารถมาช่วยงานเราได้มั่ง อย่างแรกต้องไปที่สี่ให้ได้ก่อน อ่าฮะ เพื่อเปิด เปิดอันนี้เอ่อ ไอเรือใหม่ที่เราสามารถไปได้ อือฮึเนี่ยนะเขาก็บอกไว้เนาะว่าเออ ตอนนี้มันยังมีหลายจุดที่เรายังไปไม่ได้เนาะถ้าเกิดดีขึ้นก็เหมือนกับปลดล็อกได้เนาะเออ อือฮึ อือฮึถ้าเกิดเราไปอยู่ที่สี่ได้เราก็จะสามารถไปที่ใหม่ๆได้ อืมสามสองหนึ่งอะเนาะประมาณนั้นถ้า ถ้าเกิดได้ที่หนึ่งก็จะเปิดได้ทุกแมปประมาณนั้น อือฮึ ถ้ามี area area ใหม่เปิดมาขึ้นมาได้เราก็จะสามารถเออไปร้านใหม่ๆได้เหมือนกัน อือฮึ ก็นะ ก็ต้องทำอย่างนี้แล้วนะเออ อ่ะ เราก็จะแยกกันทำงานนะเนี่ย เอ้า progress after loop หนึ่ง just like before the loop you must play subquest part อ่ะโอเค เอ้า ซวยเลย ผมจะเปิดไปหน้าอื่น ดันกดผิด โอ้โห ไอ้พวก subquest ตรงนี้ โอเค ผมคิดว่าต้องมาทำ subquest ตรงนี้อ่ะ นี่ ก็คือ register store รูเอ๊ะ กดยังกดเข้าไม่ได้ แถม โอ้ คือต้องไปคุยก่อนใช่ไหมเนี่ย หนึ่งคือต้องไปคุยกับไอ้ร้านแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม อืมไหนขอดูแป๊บนึงนะครับผม สิบหกนาที โอเค ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย คืนนี้ต้องนอนเร็วครับผม ต้อง ต้องนอนเร็วแล้วไปไอ้นี่ เอ่อ ต้องขี่รถไปซานฟรานแต่เช้าครับผม อ่าฮะ นี่ก็ยังต้อนรับทุกคนเหมือนเดิมเนาะ อ่า อ่า นี่ก็พูดเหมือนเดิมเลยนี่หว่า เอ้ย ไม่ได้มากินที่นี่เหรอ ต้องการให้เราช่วยอะไรอ่ะ เออ อ่า ก็เรียบร้อยครับผม โลโก้ นี่ร้านทำอาวุธใช่ไหม hotel เหรอ อ๋อฮะ อ่า อ่าฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่มากดคุยคุย เขาบอก เอ้ย นาย เดี๋ยวนี้นายชักเริ่มโด่งดังแล้วแน่ ก็ได้ ฉันจะ ฉันจะเข้าร่วมกับนายด้วยก็แล้วกัน ประมาณนั้น เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่น่าใช่แล้วแหละ เอ้ย เดี๋ยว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  อันนี้น่าจะใช่นะ อืม The food in the town is delicious อ่ะฮะ อ่ะฮะ There's so much junk food and spicy dishes อ่ะฮะ Maybe that why people find my kind of cooking too more personal อ่ะฮะ ก็คือทุกคนชอบกินอาหารเผ็ดๆ แล้วก็อาหาร ฟาสต์ฟู้ดเนาะ เออ นั่นคือทำไมว่าคนเขาถึงไม่ค่อยชอบอาหารที่คุณยายเขาทำ The kids more would more เอ้ย The kids here would have in their dishes grown up. They are simple but full of flavor. ก็คือร้านอาหารธรรมดาธรรมดานี่แหละเนาะ Employ Eva เราจ้างเอวาเลย เอ้า แล้วชื่อเอวาด้วยนะ อันนี้ไม่น่าใช่แล้วละ โอเค เข้าไปตรงนี้ แล้ว เอ้า เดี๋ยวก่อน เออ คือเอวามาตรงนี้เลย แสดงว่าผมต้องไปหันหาคนสินะ Dispatch Store Hamburger อ่า ก็ส่งเอวาไปร้านอาหารเนาะ เอ่อ Dusting Hotel เดี๋ยวก่อน ผมต้องไปหาคนเพิ่ม ต้องไปจ้างคนเพิ่ม เดี๋ยวก่อน อ้าว ออกไงวะ <laughs> ต้องไปจ้างคนเพิ่ม ไม่งั้นเดี๋ยว มีคนทำไม่ไป ต้องหาคนอีกคนนึงไปทำร้านอาหาร เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ไปทำไอ้นี่ เอ่ม เออ เออ ไปทำไอ้นี่ อืม โรงแรม โรงแรม เออ ตรงนี้ไปไม่ได้แฮะ อะไรวะ อืม แล้วจะไปหาคนไปโรงแรมยังไงวะเนี่ย โอ้เยี่ยม เดี๋ยวก่อนแล้วลงตรงนี้ไม่ได้ เอ้า เอ้า แล้วจะไปข้างล่างยังไงวะเนี่ย ขึ้นไปตรงนั้นไม่ได้ แสดงว่าผมอาจจะต้องเล่นตรงนี้ก่อนนะ ถึงจะผ่านไปต่อได้ เออ ยังลืมเข้ามาในนี้ ร้านอาวุธ อืม อ่า นั่นมีอยู่คนหนึ่ง โอเค จริงๆด้วยครับผม ผมคิดว่าผมต้องเล่นไอ้ sub quest นั้นก่อน อืม ต้องไปเล่นไอ้ sub quest นั้นก่อนจริงๆด้วย ยกเว้นในนี้จะมีคน มีคนแต่ไม่ใช่ อืม โอเคครับผมทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอิม งานรัดตัวครับผม <laughs> โอเค แล้วไว้ค่อยเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ